ก็วันนี้ ตัวบอกพี่เนี่ย
ร้านเปิดยังคะ
เปิดแล้วค่ะ
เปิดกี่โมงอะ
ตั้งแต่11 โมง
เหรอ พอดีนัด ประชุมที่นี่6 โมงเย็นอ่ะ ของคุณเล็กคุณเมย์ รู้จักไหม
วันนี้ไม่ใช่เหรอ
เขานัด6 โมง
ใช่ค่ะ
ผมว่าผมจะไปนั่งตรงไหนดี
6 โมงวันนี้นะ เพราะว่าพี่เขาโทรมาแล้วค่ะหนูจองให้พี่แพร
ให้ไปอยู่กับน้ำเลยเหรอ
ฮะ
ให้ไปอยู่กับน้ำเลยเหรอ
แต่ตอนนี้ไม่ได้ค่ะพี่อยู่ในน้ำไม่ได้มันร้อนพี่ก็ต้อง
เหรอ ไอ้แต่ลงไปนั่งรอได้ใช่ไหม
นั่งตรงอื่น
ลงไปนั่งรอได้ใช่ไหม
ได้ค่ะพี่แต่มันร้อนนะ
พี่เมย์เขาจองไว้ พี่เมย์เขาจองไว้ริมน้ำเหรอ
ห้องคาราโอเกะก็นั่งได้นะพี่
เอาแล้วที่ห้ องไอ ห้องที่เป็นริมน้ำเมื่อก่อนอยู่ไหน ผมเคยมาครั้งหนึ่งอ่ะ
ไม่มีพี่
มันจะมีริมน้ำอยู่มันจะมีห้อง VIP อยู่ข้างในอ่ะตรงริมน้ำอ่ะ
ไม่มี
ดูว่าคนละที่วะ
มันจะมีห้องนู้นที่เป็นตรงนี้แล้วก็มีห้องตรงนี้
แล้วคาราโอเกะ
ห้องคาราโอเกะรวมตรงนี้
เหรอรวม
ค่ะเป็นห้องรวมได้ค่ะหนูยังชวนพี่เมย์ไว้เลยว่าตอนเย็นถ้าไม่น่าหนักก็
ไปร้องได้ใช่ไหม
เข้ามาห้อง
พี่เมย์แกชอบร้องเพลงแต่ว่า
ใช่ หนูจะให้แกเข้าแต่คราวไปแล้วแต่คราวไปแล้วมันดึกไง
ใช่แล้วก็
หนูก็เลย แกก็เลยไม่ได้ก็เลยไม่ได้เข้า
มันยังไม่ได้คุยงานไงไปก็ไปนั่ง เกรงใจเขา คนเยอะไหม
ตอนนี้มีโต๊ะเดียวค่ะพี่เพราะว่าเราไม่ได้เปิดแบบ เรายังไม่ได้เปิดแบบว่าเป็นทางการ
แล้วขอดูดิแล้วคาราโอเกะเป็นไงเดี๋ยวผมไปดูริมน้ำก่อนริมน้ำนัดหมายที่นี่
ฮัลโหล
นัดหมายที่นี่นะริมน้ำ แต่ว่าเดี๋ยวเข้าไปส่องคาราโอเกะเขาหน่อยดิ เป็นยังไงบ้าง โอ้
ห้องนี้พี่เมย์เขาก็นี่
เหรอ
ก่อนเนี่ยค่ะตอนนี้เป็นห้องดนตรีอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เมย์ดูเลย
เหรอ
ว่าพี่เมย์มาร้องเพลงนะวันเนี้ย
ผมคงไม่ร้องอ่ะเพราะว่า คุยงานกัน ริมน้ำ
ค่ะ อันนี้คือดาราค่ะ
ผม เหรอเดี๋ยวถ่ายรูปดารา
อาถ่ายด้วยนะ
ผมถ่ายคลิปนะผมขอถ่าย อันนี้ดาราอะไรครับเนี่ยดาราสมัยไหน
น่าจะสมัย
ได้ข่าวว่า
ไหนดีอะเนาะ
สมัยดีสมั
สมัยที่ผมยังเด็กอยู่ใช่ไหม
ย
คุณน่าจะสัก2 ขวบอะค่ะ
ใช่ก็เป็นดาราเกี่ยวกับละครใช่ไหมครับหรือว่าอะไรหนังภาพยนตร์
อ๋อ เขาพูดเล่นเขาล้อเล่นคุณ
ไม่พี่เมย์เขาบอกว่าเจ้าของเป็นดาราใช่
อ๋อ
ไม่ใช่ค่ะ
พี่ไหม
คุณกบอนุสรา
อันนั้นพี่โกบ
ผมเป็น
คุณกบไม่ได้มาวันนี้ไม่ได้มา
อ๋อไม่ได้มา
เดี๋ยวชี้ตัวผิดแล้วยุ่งเลยคุณกบอนุสราจันทรังสีนะคะ
เหรอ อ๋อครับไม่รู้จัก
อ่า จะนั่งไหนก็รุ่นนู้นนะรุ่น
รู้ ผม ผมรู้จักแต่
นวรัตน์ยุตนันท์น่ะ
รู้จักแต่นวรัตน์ยุทธนันท์แล้วก็
ใช่ใช่ใช่เขารุ่นนั้นนะคะ
ใช่
เขารุ่นนั้นคุณกบอ่ะ
ผมคุยไม่ได้ยินแล้ว <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบาย